พร้อมหรือยัง ทั้งหมดยืน แถว แถว นี่นะคะ แถวที่ แถวที่หนึ่งจับมือกับแถวที่สองค่ะ แถวที่หนึ่งใช่เก่งมาก น้องพิมพ์รออันดาแป๊บหนึ่ง แถวที่สามจับมือกับแถวที่สี่ค่ะ ได้ทอนไหม
เดินไปเอาการบ้าน
โอเคแล้ว จ้ะ
ห้าม
อันดาไปอยู่ กับน้องพิมพ์ จับมือค่ะ จับมือกันเพราะเราเป็นอะไรกัน เพื่อนกันนะคะ หนูต้องพาเพื่อนไปเอาหนังสือให้ได้นะห้ามแตกแถวนะคะอ้าวแถวที่สามแถวที่สี่พร้อมหรือยัง ไหนใครไม่ฟังตามข้อตกลงคุณครูให้จับยังไงคะ พร้อมหรือยัง อ้าวแถวที่สามแถวที่สี่พาเพื่อนไปหาหนังสือค่ะ ดูดูดูเขาจะไปยังไง
ของใคร เอาไปไหน เอาหนังสือ ไปอันนั้นไม่ใช่พี่ไปไหนไปไหน
ถ้าน้องตีน่ายังไม่ได้ไปเอาหนูต้องให้เฉพาะเพื่อนที่อยู่ด้านข้างของตัวเองหนูจะไปเรียกเพื่อนที่ยังไม่ได้ไปเอาไม่ได้นะคะ เอาแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองพร้อมหรือยัง อุ๊ยจับคู่กันถูกคู่แท้อันดากับพิมพ์แหม งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่อ้าวพร้อมหรือยังคะ อ่ะเดินไปค่ะพาเพื่อนเดินไปเดินให้ถูกทาง ดูดูดูมีอยู่สองคนน่ะ ที่ไม่ตรงแถว มาไม่ถูกแถวกับเพื่อนเลย
คุณครูครับสมุดปังปอนกับสมุดน้องเพนอยู่ใกล้กัน
เก่งมากดีแล้วที่อยู่ใกล้กัน
อยู่กับพี่ไปไปขอขับรถกัน ไปนะ ไปนะคะ
ถูกไหมคะดูเลขที่ตัวเองถูกไหม ถูกนะคะเปิดไปหน้าที่สิบหกค่ะ